วันนี้พี่สมคิดก็จะมา สาธิตวิธีการติดตั้งนะครับ รถ แคปหรือว่ารถสี่ประตู อยากจะวาง bed rack ให้สุดขอบกระบะ บางคนก็เจาะมาแล้วนะครับนี่มีรูมีน็อตนี่เห็นไหม นี่มีน็อตอย่างนี้ นะครับ เจาะมาแล้วไม่อยากจะเจาะเพิ่ม พี่ซื้อรางตัวนี้เพิ่มได้เลย นะครับ ถ้ารถสี่ประตูสามพันถ้ารถแคป สามพันห้า นะครับ หรือว่าหรือว่านะครับหรือว่าใครที่ยังไม่อยากจะเจาะกระบะ แต่ว่าอยากติดตั้ง bed rack ให้มันสุดขอบกระบะหน้าหลัง นะครับอยากติดตั้ง bed rack ให้มันสุดขอบกระบะหน้าหลัง ทีนี้ แล้วก็ไม่อยากจะเจาะกระบะวันนี้พี่สมคิดก็จะมาสาธิต การติดตั้งให้ดู นะครับนี่ชุดกลไก สำหรับล็อกราง นะครับอันดับแรกเลย ถอดหูแม็กไลเนอร์ออกนะครับ ถอดหูแม็กไลเนอร์ออกแล้วปัด ปัดแม็กไลเนอร์ลงข้างล่างนิดหน่อย นะครับบางคนก็กลัวรถช้ำ นะครับต้องยอมปาดหูแม็กไลเนอร์ออกนิดหน่อยเพื่อการติดตั้งที่ง่ายนะครับ เวลาเอาใส่เข้าไปมันก็เหมือนเดิม ไม่ไม่เป็นอ่าปิดบัง เวลาเราไม่ใช้นะครับเราใส่เข้าไปก็เหมือนเดิมเลย เห็นไหมไม่เห็นรอยปาดรอยอะไรเลย ปาดลงไม่เยอะนะครับ จากหูตรงนี้ ลงหนึ่งเซนติเมตรนี่หูเดิมมันประมาณนี้เดี๋ยว นี่ หูเดิมที่ยังไม่ปาด มันจะกลมประมาณนี้ถ้าเราปาดแล้ว ก็จะประมาณนี้ นะครับอ้าวเดี๋ยวพี่สมคิดจะทำให้ดูเอากล้องมาใกล้เลย อ่าขึ้นมาเลยดีไหมขึ้นมา ขึ้นมาข้างบนเลย อ่ามาอยู่ใกล้ๆเลย นะครับ ชุดรางเราก็จะมีรูทั้งสามด้าน นะครับที่สมบูรณ์แบบแล้ว นะครับนี่เราใส่เข้าไปอย่างนี้ ตัวนี้ก็ทำหน้าที่ล็อก นะครับ นี่ เวลาหมุนมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับตัวนี้ล็อก ทั้งดึงแล้วก็หนีบ นะครับอ้าวกล้องมาดูนี่ ตัวนี้เราเอาอ่าเอามันอยู่ตำแหน่งนี้ เมื่อก่อนต้องงัดถอดแม็กไลเนอร์อันนี้ไม่ต้องถอดนะครับ พี่สมคิดวิวัฒนาการไปให้เรื่อยๆ ให้ลูกค้าติดตั้งง่ายไปเรื่อยๆนะครับ นี่ใส่เข้าไป อย่างนี้นะครับแล้วก็ขันน็อต ตรงนี้ก็ล็อกรางนี่สองรูนี่เห็นไหมกล้องต่ำลงหน่อยสิมันจะเห็น นี่ล็อกรางสองรูนี้ ตรงนี้ก็ดึงขึ้นมา ตรงนี้ทำหน้าที่หนีบตรงนี้ทำหน้าที่ดึงเวลาถอดออก มันยากไหมพี่สมคิด คำถามที่เจอประจำ เวลาไม่ใช้เนี่ย ถอดน็อตออกจากกัน นะครับน็อตล็อกรางถอดออกจากกัน นะครับถอดออกอย่างนี้ดึงออกมา นี่อย่างนี้ นี่เวลาใส่ผมกลัวติดตั้งไม่เป็น ผมไม่ใช่ช่างชำนาญการเหมือนพี่สมคิด ไม่ใช่ช่างเขาวิ่งมาร้านก็ได้หรือว่าทางไกลก็ทำคลิปให้อย่างนี้ นะครับนี่ ทางไกล เนี่ยมือดันเข้าไปอ่าเดี๋ยวจะทำให้ดู อ่าอย่าเพิ่งหนีไปไหน อะบอส อ่ะ ที่เราก็ทำการขัน เราต้องดึงตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ นี่ให้มิดอย่างนี้ เอาน็อตมาใส่บอส ดูรูตรงนี้ให้ตรงกันเอาใส่น็อตบอสเดี๋ยวเดี๋ยว มันใส่ได้ทั้งสองตัวบอสเนี่ย เอาใส่ใส่ ใส่ตัวนี้ด้วย
อันพี่มาเบิ่งข้างพี่
อ่า แล้วก็ตัวนี้ทำหน้าที่ล็อกราง นะครับเป็นตัวนี้ ลูกบล็อกเบอร์สิบสองมีไหม ยิงปืดๆเลย ยิงยิงนอกเข้ามา อ่าพอมานี่ ทีนี้เราก็จะทำการล็อกตัวนี้เลยนะครับ ตัวล็อกหนีบกระบะ จะคลายตัวนี้หน่อยนึง ตัวนี้จะทำหน้าที่หนีบกระบะ นะครับตัวนี้ทำหน้าที่กดรางไว้นะครับ อ่าโยกสิบอส อ่าถอยหน่อยกล้อง สองมือสองมือมือนึง อ่านี่นะครับ อยู่ได้แล้วครับ นะครับหรือนะครับหรือใครที่เจาะรูไว้อย่างนี้แล้ว นะครับไม่อยากจะเจาะเพิ่ม ก็สามารถเอารางตัวนี้ไปใส่ได้ นะครับนี่ สาธิตให้ดูหนึ่งตัว ส่วนตัวอื่นนะครับเอาไม่มาดูเดี๋ยวดูการปาด เนี่ยตัวนี้มัน standard อ่า กดเริ่มใหม่